สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ แต่เอ๊ะว่าแต่วันนี้ทำไมพี่แน็กใส่หมวกล่ะคะ
ก็วันนี้เราจะไปเก็บดอกไม้กันไงคะ
วันนี้เฟิร์นขี้เกียจจังเลยค่ะ เราอยู่ในบ้านไม่ได้หรอคะ
งั้นเราจะทำไงดีล่ะ เราถึงจะได้ดอกไม้
ทำไงดีล่ะ
เอ๊ะพี่คิดออกแล้ว งั้นเรามาทำดอกไม้ประดิษฐ์กันค่ะ
แต่เราจะใช้อะไรทำอ่ะ
งั้นเรามาดูอุปกรณ์ของเฟิร์นกันดีกว่า
ของเฟิร์นนะคะก็จะมีริบบิ้นนะคะ แล้วก็กาวสองหน้า กาวติดก้านค่ะ แล้วก็เข็มเพชรค่ะ ของพี่แน็กล่ะคะ มีอะไรบ้าง
ของพี่นะคะก็จะมี ครีมตัดลวดค่ะ แล้วก็กรรไกร แล้วก็ ลวดนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาสอนเฟิร์นทำก่อน
แล้วมันต้องทำยังไงบ้างอะคะพี่แน็ก
เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูวิธีการทำกันนะคะ เริ่มจากเอาริบบิ้นมาเลย ค่ะ เราจะใช้กาวสองหน้านะคะ ติดที่ริบบิ้นค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ
ตอนที่น้องๆตัดนะคะ ก็ต้องระวังกรรไกรด้วยนะคะ
แล้วมันจะทำยังไงต่อคะพี่แน็ก เราก็จะดึงนะคะ ที่เป็นเส้นๆตรงนี้นะคะออก
พี่เฟิร์นมี เข็มไหมคะ
นี่ค่ะ
เราจะใช้เข็มนะคะ จิ้มตรงนี้ลงไปค่ะ จิ้ม เพื่อดึง ที่เป็นเส้นๆออกนะคะ พอเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะได้เป็น แบบนี้นะคะ
แล้วมันต้องทำยังไงต่อล่ะคะพี่แน็ก
ตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้ลวดนะคะ พันตรงนี้ค่ะ พอเราพันเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ที่พันก้านนะคะ พัน ดอกไม้ค่ะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่เป็นแบบนี้นะคะ พี่เฟิร์นลองทำดูก่อนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ แต่เอ๊ะพี่แน็กแล้วเราจะต้องทำอีกกี่อันคะมันถึงจะพอ
เราต้องทำหลายๆดอกเลยค่ะ งั้นเรามาทำช่วยกันนะคะ
งั้นเราไปดูตอนที่เราจัดดอกไม้กันดีกว่านะคะ
A few moments later.
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแจกันของพวกเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสวยกันไหมคะ ค่ะ ถ้าน้องๆอยากทำหรือว่าเอาไปทำประดับบ้านหรือว่าเอาไปส่งอาจารย์นะคะ ก็สามารถทำตามพวกพี่ๆได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกพี่ๆก็ขอลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย